วิธีการตั้งค่าสวิตช์พวงมาลัยนะครับผม ขั้นตอนแรกครับ ให้เข้าไปที่ตัวแอปควบคุมพวงมาลัยครับ จากนั้นก็จะมีตัวปุ่มขึ้นมามากมายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้กดที่ปุ่มพวงมาลัยครับ กดค้างไว้ครับ จากนั้นก็จะมีตัวอักษรสีเหลืองขึ้นมานะครับ ว่าให้กรุณาเลือกปุ่มนะครับผมนะครับ กรุณาเลือกปุ่มเรียนรู้ครับแอดมินเลือกเป็นปุ่มข้างบนครับ เป็นเพิ่มเสียง ถัดไปครับ ก็ทำซ้ำๆเหมือนกันนะครับ กดค้างไว้ที่ปุ่มพวงมาลัยครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันครับ อันนี้แอดมินเลือกเป็นตัวลดเสียงนะครับ ก็ทำซ้ำๆไปเรื่อยครับแอดมินก็จะเลือกเป็นย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มถัดไปครับ แล้วก็ปุ่มหยุดนะครับ พอหลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดติ๊กถูกครับ จากนั้นเราก็มาทดสอบดูครับ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปที่ตัวเพลงครับ เปิดเพลงฟัง เพิ่มเสียงครับ ลดเสียงครับ หยุดเพลงครับ เพลงถัดไปครับ
Beautiful girls.
ย้อนกลับครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับผม